ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์คือการบวชเนกขัมมะ ที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง และเปิดโอกาสให้บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการและได้บุญด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มบุญกับผู้ที่บวชการบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บตัวเราก็บางจางหายการเงินการทองก็คล่องมือ เทวดาคุ้มครองรักษา ประการสำคัญที่สุดนั้นก็คือเราได้มีโอกาสตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ เป็นกตัญญูกตเวทิตาเป็นตะเวกับเพื่อนขยับเขยื้อน ให้มีแต่ความเจริญบอกชื่อ
ค่ะ ชื่อนางสาวพัศนยาสิทธิพงษ์อุดมค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยุธยาค่ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
วันนี้มาเสริมบารมีค่ะ แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะ
เคยมาบวชนะ
เคยแล้วค่ะ
บวชกี่วันนะ
3 วันค่ะหลวงพ่อ
ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย
ค่ะ
ให้บิดามารดาปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ในอดีตชาติเลย อดีตชาติร้อยชาติพันชาติ
ค่ะ ค่ะ
หมื่นชาติแสนชาติล้านชาติ อดีตชาติปัจจุบันนี้ให้บุญกุศลเราฟอกความนะครับสงเคราะห์ปู่ย่าตายายได้มากยิ่ง ท่านต่อไป
ชื่อปิยพรฉายาวัฒนะค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
บวชเรื่องอะไร
คือปี68เนี่ยคือปีเกิดปีขาลนะคะเป็นปีชงค่ะแบบมีเคราะห์แล้วก็เจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะบนว่า ให้พ้นเคราะห์นะคะในเดือนวันเกิดเดือนกันยายนนี้นะคะ
พ้นเคราะห์แล้วก็หายป่วย
ค่ะให้หายป่วยและขอให้มีโชคมีลาภนะคะพอดีได้โชคมีลาภที่ผ่านมานะคะ
ได้โชค ได้เยอะไหม
ก็พอสมควรนะคะพอดีย่าง 64อะค่ะ
พอสมควร นะ
ย่างอายุ64 ก็เลยซื้อค่ะจ้ะ
อายุ 64 ซื้อ64เหรอ
ค่ะแล้วก็ซื้อ646ด้วย20
แต่ พอกลับไปกลับมา
ใช่ค่ะแล้วไล่ไล่มาเรื่อยๆค่ะ
โชคดีแล้วบวชกี่วันนะมาบวช
บวช 3 วันค่ะ
3 วันนะ เคยมาบวชนะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ค่ะบนค่ะพอดีบ้านอยู่ที่มหาราชนะคะบ้านเกิดนะคะ
แล้วก็ใครก็แนะนำให้บวช
คือพี่สะใภ้เคยมาบวชประจำอะค่ะ
อ๋อเลยนะ
ใช่แนะนำมาค่ะ
เลยเชื่อ วิธีบวชทำไงจุดธูปอะไรป่ะจุดธูปกลางแจ้ง เวลากลางวันใช่ป่ะ
ก็จุดธูปดอกนึงนะคะแล้วก็บนไว้ว่า
จุดดอกเดียวด้วยเหรอ ไม่น่าจะสำเร็จเลยนะ
ไม่ก็ <laughs>
จุด เวลากลางคืนเหรอ
จุดแบบกลางวันนะคะจุดหน้าห้องนะคะเพื่อบนว่าแบบให้พ้นเคราะห์พ้นโศกและให้
จุดหน้าห้อง ไม่ได้จุดในห้องแต่จุดดอกเดียว
ค่ะแล้วก็บอกว่าให้มีโชคมีลาภ
ใครเขาแนะนำให้จุดดอกเดียว
ดูพอดีดูในเฟซนะคะเขาบอกว่า
ดูในเฟซว่าจุดดอกเดียว
ค่ะเขาบอกจุดดอกเดียวแบบว่าให้แบบอธิษฐานนะให้แบบว่าให้มีแสงสว่างเปิดดวงแล้วให้มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยก็ลองดูค่ะพอดีก็ได้ค่ะ
อ๋อ ได้เลขที่ถูกเลยไง
ไม่ใช่ค่ะคือซื้ออายุนะคะแต่ขอให้ถูกนะคะใช่ค่ะแล้วก็บนไว้ค่ะอยากมาบวชที่วัดต้นสนเนี่ยนะคะเพราะใกล้บ้าน
เคยนิมิตก็ ก็มีเวลาแรกที่จุดธูปดอกเดียวแล้วก็ มีโชคมีลาภ แต่ที่เขาประสบความสำเร็จเขาจุด9
พอดีเห็นที่เฟซนะคะ
ดอกเวลากลางวันกลางแจ้ง แล้วก็จุดทุกวันทุกวันจุดเวลากลางวันกลางแจ้ง9
ค่ะ
ดอก
ค่ะ
โยมดอกเดียวจริงๆดอกใหญ่
ดอกเดียวไม่พอดีมันขึ้นที่เฟซนะคะมีพระท่านแนะนำนะคะ
โอ้ท่านบอกเขา
ใช่บอกจุดดอกเดียวค่ะ
ก็แต่ มีผลงานก็อยากเชื่อได้
ค่ะ ค่ะ
ถือปฏิบัติได้
ใช่แล้วแบบมีบทสวดของเขาให้ท่องนะคะ
หรือมีบทสวดด้วยนะ
มีค่ะ
บทยาวไหมบทสวด
ไม่ยาวค่ะ
ไม่ยาว
ค่ะ
บอกตอนนี้ได้ไหม
ค่ะ
บอกตอนนี้ได้ไหมจำได้ไหม
อยู่ในโทรศัพท์นะคะใช่
อ๋ออยู่ในโทรศัพท์เอาท่านต่อไปเลย
ค่ะ
ค่ะ ชื่ออำพร โพเทียมค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
วัดลิ้นทองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
มาเสริมบุญค่ะ
เสริมบุญบารมี
ค่ะ
ที่วัดนะ
3 วัน
ถามว่าเคยมาบวชนะ
เคยมาค่ะ
เขาก็บวชเรื่องอะไร
ปวดขา แก้บนปวดขา
แล้วนะครับหายปวดแล้ว
ยังก็ยังปวดอยู่
บวชเสริมบารมี
ค่ะ
ท่านต่อไป
ค่ะ ดิฉันชื่ออนงสมอารมณ์ค่ะ อยู่มหาราช มาบวชเสริมบารมีให้
อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยา
อยุธยา อยู่บ้านนานี่เองค่ะบ้านนา
แล้วก็ บวชเรื่องอะไร
บวชเสริมบารมี
ที่วัด
ว่าจะสัก7 วันนะคะ
7 วันนะ
จ้ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ใช้ได้ท่านต่อไปก็ว่า
<laughs>
ดวงเดือนมีสิริค่ะ อยู่อ่างทองค่ะ
อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอจังหวัดอ่างทองตำบลอะไร
ตลาดหลวงค่ะ
ตลาดหลวงอยู่ทางไหนตรง
แถวแถววัดชัยมงคลค่ะ
บวชเคยมาบวชไหม
บวชตอนประถมค่ะ เวลาตู้ปิดเทอมคุณแม่จะพามาบวช แต่ถ้าโตแล้วคือเพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
สุขภาพค่ะ
บวชเพื่อสุขภาพนะ
ใช่
ถ้าตอบบวชกี่วัน
3 วันค่ะ
ถ้าต่อไป
ชื่อนางสาวศศิพิมลกิติกรชยานันท์ค่ะ อยู่สมุทรปราการค่ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
บวช เพื่อเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
3 วันค่ะ
บวชประการมากกี่คน
มาคนเดียวค่ะ มาที่เคยมากับแม่ลำพูนนะคะ
มาคนเดียว
ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้มาคนเดียวค่ะ
นะ
ครั้งนี้มาคนเดียวค่ะ
คำเดียวเก่ง ท่านต่อไป
ครับผมนายผลิมพัฒน์ภูวสถิตจินดานะครับผม ก็มาบวช3 วันครับมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะแล้วใครแนะนำมา
ใช่ พี่สาวเนี่ยครับข้างหน้าพี่สาวข้างหน้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อ อยู่ที่ไหน
ก็เลยมาบวชอยู่อยุธยาครับอยู่ผักไห่ครับ
อยุธยา อำเภอพระไทยอยุธยา
ใช่ ใช่ครับผม
ตั้งใจบวชกี่วัน
3 วันครับออกวันอาทิตย์ครับ
3 วัน สาธุ ท่าน ต่อไปว่าตามเลย
ขึ้นมาก็เลย
วันทามิพันเต
มิ
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปลาพัง
ธรรมตเมพันเต
มะคะเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ธมามิพันเต
มาวิพันเต
เอสหังพันเต
เอสหังพันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปารินิ
ปรินิ
พุทธาปิ
พุตตปิ
ตังภะคะวันตัง
ตังภพรันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัจจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัจจะ
ภิกขุสังฆจะ
เน ขมะ
เมฆัมมะ
ปัปพชัง มังพันเต สังโฆ ธาเรตุ อาชะตะเก อนุเปตัง สารนังคตังตติยัมปาหังพันเต สุจิระ ปรินิ พุทธาปิตังภะคะวันตัง สารนังคัจฉามิ ธัมมัจจะภิกขุสังฆัจจะ เนขมะ ปัปพชัง มังพันเตสังโฆธาเรตุอาชะตะเก อนุเปตังสารนังคตังตติยาปาหังพันเต สุจิระ ปรินิ พุทธัมปิตังภะคะวันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัจจะภิกขุสังฆัจจะ เนขมะ ปัปพชัง มังพันเตสังโฆธาเรตุอาชะตะเก อนุเปตังสารนังคตัง มะยังพันเต ติสรเนรัสหะ อัฏฐสีราริยาจามะ ทุติยาปิมะยังพันเต ติสรเนรัสหะ อัฏฐสีราริยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนรัสหะ อัฏฐ สีราริยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปารโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวทามิตังวะเท วะอามะพันเต
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจ